ได้ไหม อ่า ไหนไหนหันหน้ามา หันหน้ามาวันนี้วันอะไรครับวันนี้วันอะไร วัน คริสต์มาสได้อะไรบ้างมีอะไรเอาให้ท่านผู้ชมดู ลาบูใช่หรือเปล่าไหนไหนเอามาดูซิเอาดูมาดูนี่จะไก่ทอดหรือเปล่าเนี่ย ไหนไหนเขาดูหน่อย เอามาโชว์หน่อย แกะเลยก็ได้อ่ะแกะเลยอ่ะ จะได้ตัวไหน ไหนดูดิ ท่านผู้ชมปกป้องจะได้ตัวไหน โอ้ลาบูสีเหลือง เออ ทำไมต้องใส่ปีกด้วย โอเค ห้ามแอบมองนะถ้าแอบมองของขวัญจะไม่มานะโอเคเดี๋ยวพ่อนับก่อนห้ามแอบดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองเราแอบดูทำไม
โอ้ย
แอบไหมได้แอบดูไหม โอเคของขวัญมาแล้วลืมตาได้ โอ เค เดี๋ยวเอามาเลยครับ
รู้คือหัวเรียน
อ่ะไม่ใช่โซโลมารีอะไรหรอ แกะยังไงแกะเป็นไหมเนี่ยได้เลย จัดให้ จัดให้แป๊บนึง
ชมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เอา
เดี๋ยวพ่อหาใจก่อนครับท่านผู้ชมเอาไม้บรรทัดก็ได้นะ นี่ไม้บรรทัดนี้ก็ได้อย่าเพิ่งแกะนะครับ เดี๋ยวพ่อจะกรีดให้ก่อนมันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมป้องแกะเองนะ โอเคอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคเอา เอาแกะเลยครับ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรครับ เจอยังเอากล่องออกเอากล่องนี้ออก โอเคครับมันคืออะไรครับ แกะอีกได้ไหม
มาทำหน่อยไปไว้
พ่อทำให้ก็ได้ครับ
ไม่มาเจ็บ
ระบาดเจ็บครับ
เราแม่ตื่นแน่
อืม นี่แหละอันนี้ซันต้าเอาให้เมื่อคืนนะเนี่ย ใช่ซันต้าเอาให้เมื่อคืน
นะ
มันแกะยากจัง
นะ หลับตาด้วย
คืออะไรหลับตาไว้หลับตาไว้ยืนตรงนี้ยืนดีๆลูกยืนดีๆท่านผู้ชมไม่เห็น
ไปแน่
อืม เอาไปแกะเอาเอง อย่าลืมให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะว่ามันคืออะไร เออสตรอเบอรี่อะไร
โอ้รถแข่ง
ใช่เหรอ
ใช่พูดจริง
ไหนเอาให้ท่านผู้ชมหน่อยเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย สลับทางนะ
อุ้ยเรือ
ว้าวเดี๋ยวให้ผู้ชมดูหน่อย
เอ๋ชม
เอาเอาขึ้นมา
ชึบ
เออเป็นไง
มันมันจะมีเสียง
มันบังคับได้ด้วยนะลูก
ใช่ ต้องไปลงน้ำไหม
ต้องไม่มีน้ำมันต้องไปหาน้ำที่ไหนดี ต้องน้ำใหญ่ๆสระใหญ่ๆถึงจะได้
ชอบหลายลอง
ไหนไหนพ่อเขาดูหน่อย ว้าว
เจ๋งแมงฟิ่ง
เจ๋งมากเลยโอเค
เจ๋งไหนจะเป็นสโนวารี่อะไรซื้อสโน
เออ ไม่ใช่สโนว์บอรี่
ไม่เอาซื้อเองสโนวารี่
อันนี้อันนี้ซานต้ามาให้นะขอบคุณซานต้าเลย
ไม่มี
วันนี้ก็มีของขวัญปกป้องชมเลยปกป้องได้อะไรครับวันนี้
ได้เรื่อย
ได้เรือ
ไหนขอทำรูปภาพเหมือนพ่อหน่อย
ไหน บอกบอกครับผู้ชมไงสวัสดีครับผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวปกป้องจะเอามาเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวปกป้องจะถ่ายคลิปให้ดู สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
คิดว่าค่ะ
ครับวันนี้ปกป้องเหนื่อยมากไปเล่นเรือมามาช่วงนึง นะครับ
ซันตาเป็นคนจริง